สิ้นสุดทริปการสำรวจตึกใหม่วันนี้นะครับ เสียดายมากตะกี้ไม่ได้ขึ้นไปชั้นสิบห้า ขึ้นไปถึงชั้นสิบสี่เขาเรียกลงมาซะก่อน เพราะว่าพอดี คนงานก่อสร้างเขาเลิกงานพอดีนะครับ ถ้าเกิดเราฝืนอยู่ต่อสงสัยจะลงจากตึกไม่ได้ครับ คืนนี้ต้องค้างตึกนี้ แล้วอาคารเก่าเราเหลืออะไรบ้างเนี่ย โอ้โห ลิฟต์ใหม่ครับ ขอกดเป็นบุญตาสักจิ้มหนึ่ง เฮ้ยแต่ไม่ข้างในมันเหมือนของเก่าเลยอะ อ๋อของใหม่ครับ โอเคยังเล็กแอดเหมือนเดิม โอเคครับดีครับทำลิฟต์ใหม่สักทีมันจะได้ไม่ค้าง ห้องเรียนป หก อันน่าสงสารก็ยังเป็นตึกเก่าเหมือนเดิม ขณะนี้เวลาห้าโมงครึ่งแล้ว ขอจบการสำรวจเพียงเท่านี้นะครับ
เดี๋ยวมันไม่ได้มีแค่นี้
มันไม่ได้มีแค่นี้ มันมีชั้นสิบห้าอีกชั้นหนึ่ง ที่เรายังไม่ได้ขึ้นไปดูนะครับ
ไม่ใช่เหรอไม่ได้มีแค่ชั้นสิบห้าด้วย
เออเนาะลองนับดิ หนึ่ง สอง สาม พี่เกียจนับอ่ะ เดี๋ยวไปนับที่บ้านแล้วกัน